สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ 803 Weekly ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 กับผมพลทหารธนกิจแกธิราชครับ วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับเป็นวันที่พระภิกษุ ก็ได้มีการอธิษฐาน ว่าจะอยู่ประจำวัดหรือเสนาสนะตลอด 3 เดือนในฤดูฝน ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่จะพ่วงไปเป็นวันหยุดพิเศษอีกหนึ่งวันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นยุทธนารีนาถโดยมีนายไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าส่วนรัฐวิสาหกิจและก็ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นร่วมพิธีเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณห้องประชุมแก่นเมืองชั้น 1 ศาลากลาง จังหวัดขอนแก่นหลังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำเพิ่มเติมโดยรับฟังบรรยายสรุปในการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิประเทศ Rock Rehearsal ตามปัญหาบ่งการฝึกที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาก่อนหน้านั้นพันเอกมงคลหอทองรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ก็ได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 ประจำปี 2567 เพื่อรับทราบแนวทางการดำเนินการฝึกให้คำแนะนำและเน้นย้ำการฝึกให้คำนึงถึงความปลอดภัยพร้อมได้มอบสิ่งของให้กำลังพลที่ค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพันโทยุทธพลบิดรผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ให้การต้อนรับฝ่ายส่งกำลังบำรุงกองพลทหารราบที่ 3 ในโอกาสเข้าตรวจงบซ่อมบำรุงอาคารประจำปีงบประมาณ 2569 2570 ได้แก่ห้องน้ำโรงนอนทหารบ้านพักนายทหารชั้นประทวน เพื่อนำข้อมูลประกอบการ เสนองบประมาณต่อหน่วยเหนือต่อไปเป็นกำลังใจให้น้องๆในการประกวดดนตรีคีตะวัฒนศิลป์ร่วมกิจกรรมการคัดเลือกประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตะวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ 3 ในรอบที่ 1 ประจำปี 2567 ตามนโยบายของกองทัพบกที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์หนองบัวลำพูการแสดงประกวดวงดนตรีจำนวน1วงคือฮาร์โมนี ประเภทดนตรีสากลร่วมสมัยเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมุ่งสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยและเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และได้ตรวจเยี่ยมชมแปลงเกษตรซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกฝนนักเรียนเพาะปลูกพืชผักสวนครัว
เรามี concept อย่างนี้ว่า สอนปลูก สอนวางแผน
ครับ
สอนปลูก คือสอนทำ
ครับ ครับ
ทำเสร็จแล้วสอนวิธีการจำหน่ายให้สอดคล้องกับ
อืม
ปัจจุบันก็คือใช่ฮะเพราะว่าเด็กต้องมีรายได้
ครบวงจร ครับ
ขายเป็น ขายได้มากน้อยแค่ไหนนำฝากธนาคารเก็บออม นี่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราทำอย่างนี้อยู่นะครับ
โอ้ดีดีดี ดีครับดี ครับ
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ให้การต้อนรับนายประวิตรบุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริและคณะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีโดยได้เข้าชมการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยพร้อมมอบนโยบายและก็ให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่โครงการและส่วนที่เกี่ยวข้องมาต่อกันในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาของหน่วยช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนให้ประชาชนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีบ้านผู้ยากไร้บ้านผู้พิการเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจตลอดจนเป็นการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นที่ชุมชนหมู่บ้านหมู่ 3 ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูและทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมของหน่วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหยุดยาว 3 วันใครมีโอกาสได้เดินทางไปหาครอบครัวหรือว่าเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนฝนตกถนนลื่น และพบกับ 803 Weekly ได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ